ป้างอะไรเล่นนะคะ ก่อนหน้านี้เล่ก็ได้ React MV เพลง Colorcon Wink ของ BNK48 ไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ เล่จะมา React BNK48 Colorcon Wink Thailand Music Countdown เป็นการ React Stage Performance ของน้องๆนะคะ ก็มาดูกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเล่เห็นแบบหลายคนคอมเมนต์ว่าเป็น stage ที่ดีมากเลยแบบอดใจไม่ไหวต้องมาทำ React นะคะ ยังไงก็ไป React กันเลยค่ะ ขอชมชุดของเพลงนี้แบบน่ารักมาก เรายืนยันว่าแบบเป็นชุดที่แบบน่ารักสดใส สวยมาก อุ้ยแพนเค้กเหมือนเจ้าหญิงอ่ะ เฮ้ยแพนเค้กสวยมาก ว้า เต้นดีจัง
หาดทรายที่อาบแสง แดดในไออุ่นนั้น ก้าวเดินของฉัน ไม่ใส่รองเท้ายังหนาวอยู่เลย แล้วตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนร่วมชั้นยังเค
อุ้ยฮู
ยส่งเสียงครื้นเครงกันจนวันสุดท้าย
พี่ป๊อป เสียงหวานมาก
ในช่วงเวลาที่
น้องแอ
ตอนนี้เอาไง
ล
จะทำอย่างไรกันดีนะ แค่ขออื่นวิ่งคือถึงเธอ ไม่ให้รู้ตัว ความรู้สึกพิเศษที่ซ่อนภายใน เราแต่พูดว่าชอบเธอไม่ได้สักทีก็เลยต้องทำได้เพียงแค่กระพริบตาส่งไป
เต้นดีมากเลยอ่ะ
ผ่านตาเพราะ I love you แต่ส่วนลึกของดวงตาของฉันที่สีน้ำตาลเฮโซดา
น่ารักกันทุกคนเลยอ่ะ
มันคือตัวตนที่แท้จริงเลยเธอ
น่ารัก
เขามันน่าอายที่มองผ่านเลนส์ทุกทีก็มองผ่านคอนแทคเลนส์แล้วกันได้แต่แอบรักผ่านแค่ ละคร เราเดินเล่นหย อกล้อ อยู่กันบนหาดทราย
โอ้ยสิตา โอ้ยเกิดโหทุกไมสเต็ปดีทุกคนน่ารักมากแบบหน้าดีมากเราเห็นหน้าทุกคนแบบ
ท่ามกลางฟ้าคราม กับละอองน้ำกระเซ็นสาดมา
ชัดมากเลยอ่ะรู้สึกแบบชอบในการเก็บ airtime ของกล้องอ่ะ
เพื่อนเพื่อนทุกคน ถ้ามัวสนใจเขามากไป เรานั้นความทำตัวไม่ถูกแน่แน่เลยแน่เลย
แล้วอยากจะบอกว่าแบบเพลงเนี้ย perform ยากมาก blocking ยากมากท่าเต้นแบบ detail เยอะมากแต่น้องๆเต้นแบบ
ก่อนที่นาฬิกาทรายจะไหล
น่ารักแบบดู smooth ตอนนี้คือดู smooth ไปหมดเลยอ่ะ
ไหลจนหม ด ก่อนที่เวลาจะหมดจากนี้
ประทับใจอ่ะ
ขอมาที่นั้นเธอให้เป็นคนใหม่ ให้ฉันเปลี่ยนไปและไม่เป็นเหมือนเดิมๆเพิ่มความมั่นใจในตัวของฉันที่มีได้ความกล้าหาญแบบนี้ขึ้นมาได้กับัคนละคนเลยใช่ไหม
น่าร ก
ก็ไปใจเซอร์ไพรส์เลยนะเธอเหมือนเรา
โอ้ยขนลุกจังเลยอ่ะ
ได้เจอ รวดเร็วทันใจรีบเข้าไปหา เธอเห็นดวงตะวันกำลังจะลาลับไปแล้วเธอจะมองมันเป็นเช่นไรตั้งแต่วันนั้นที่ fall in love ขอร้องละ
ชอบท่อนนี้มากทุกคน
ขอร้องละ ได้โปรดรู้ตัวสักที ผ่านสายตาตาคู่นี้ที่ร้อนรุ่มไปดังไฟของหญิงสาวขอร้องละขอร้องละได้โปรดตอบรับฉันด้วยนะ
โอ้
และแค่ชอบคอยดูนะ สีของดวงตาก็จะเป็นไปรู้ไหม ข้าวิ่งคือถึงเธอ ไม่ให้รู้ตัว ความรู้สึกพิเศษที่ซ่อนภายใน แววตาพูดว่าชอบเธอไม่ได้สักทีก็เลยต้องทำได้เพียงแค่กระพริบตาสื่อไปผ่านตาขอ
ยสวยจัง
I love you แต่ส่วนลึกของดวงตาของฉันที่สีน้ำตาลเฮเซลนัทมันคือตัวตนที่แท้จริงเลยเธอ
อุ้ย perform ดีมาก perform ดีมาก
ก็มันน่าอายที่มองผ่านเลนส์ทุกทีก็มองผ่านคอนแทคเลนส์แล้วกันได้แต่แอบรักผ่านคาละครส่งวิ่งผ่านคอนแทคสี
เวทีดีมาก
ในตา
อุ้ย เฮ้ย perform ดีมาก ว้าว แบบ ฉันเข้าใจแล้วอ่ะเข้าใจแล้วว้า โอ้ย มี beauty cam ให้ด้วย น่ารักมากน่ารักมาก อุ๊ยดีจัง มี beauty cam ให้อ่ะน่ารักอ่ะ คือเข้าใจแล้วทุกคนคือเข้าใจทุกอย่างแล้วอ่ะ <laughs> เข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนถึงบอกว่า stage นี้ดีมาก เราแบบเราประทับใจมาก คือต้องขอชมเลยว่าแบบน้องๆคือแบบสวยน่ารักกันทุกคนเลย แล้วน้อง perform ดีมาก แบบ คือต้องขอบอกเลยนะว่ามันจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะกลุ่มหนึ่งที่แบบเคยบอกว่าเฮ้ยแบบ เขาเรียกว่าอะไรวงญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยมักจะแบบเต้นไม่ดีเต้นไม่พร้อมนู่นนี่นั่นใช่ไหมนี่ค่ะมาดู stage นี้ stage นี้แบบน้องๆ perform กันดีมากเลยอะขอย้ำอีกรอบนึงนะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ blocking ยากมากแล้วก็detail ท่าเยอะมากๆแต่น้องๆทำให้มันดู smooth แบบดูน่ารักแล้วแบบสร้าง airtime ของตัวเองได้ดีแล้วขอชมเลยคือกล้องแบบเฉลี่ย airtime ไปแบบดีมากแล้วหมุนกล้องไม่ทำให้เรารู้สึกเราเวียนหัวมัน smooth มากแล้วแบบมันทำให้เราเห็นความน่ารักของน้องๆทุกๆคนเลยอะแล้วก็ยังไม่ลืมที่แบบ center น้องแพนเค้กก็ยังแบบมีแบบ scene ขายอยู่แบบนึกออกปะคือแบบโอ๊ยไม่รู้จะพูดอะไรอะคือตอนนี้คือพูดไม่ถูกเพราะว่ามันดีเกินความคาดหมายของเรามากเลยอะคือไม่คิดว่าแบบThailand Music Countdown ใช่ปะจะทำกล้องได้แบบดีขนาดเนี้ยสวิตช์ภาพดีมากด้วยอ่ะเป็น stage ที่ประทับใจมากเลยอ่ะ คิดว่า stage นี้น่าจะเป็น stage ที่เราแบบน่าจะย้อนกลับไปดูบ่อยเพราะว่ามันแบบมัน smooth มากแล้วแบบมันน่ารักมากแล้วเราก็ชอบมากได้เห็นหน้าแบบทุกๆคนแบบสวยมากเลยอ่ะ ประทับใจอ่ะขอบคุณรายการนะคะที่แบบ ให้โอกาสได้น้องๆได้มาขึ้น perform เนาะแบบมันประทับใจมากเลยทีมงานเก่งมากๆเลยค่ะทีมกล้องทีม switcher ก็แบบโหดมากเพราะว่าแบบด้วยความแบบมัน blocking ยากเนาะ perform ยากแล้วก็คนเยอะแต่แบบ ทำกล้องได้ขนาดนี้แบบเก่งมากๆค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ใครที่เพิ่งมาดูเล่คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะเล่อยากจะบอกว่าเล่ได้ทำ react MV ตัวเต็มไว้แล้วนะคะสามารถเข้าไปย้อนดูในช่องได้นะคะสุดท้ายนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะอยากให้ react เพลงไหนก็พิมพ์คอมเมนต์มานะทุกคนที่สำคัญที่สุด Subscribe ค่ะเป็นกำลังใจสำคัญมากเลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ไม่ได้สักทีก็เลยต้อง